รถแอร์ไม่เย็นนะครับ หรือว่าแอร์มีเสียงดังแก๊ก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 อันนี้อย่าเพิ่งเข้าศูนย์นะครับ เราสามารถตรวจเช็คเองได้ แล้วก็ซ่อมเองได้นะ โดยการเปลี่ยนอะไหล่ในราคา500กว่าบาทเองนะครับ แต่ถ้าเข้าร้านอู่หรือว่าศูนย์เนี่ย ก็หลายพันนะครับ 2,000 3,000 ผมเคยเสียมาแล้วตัวหนึ่งตอนนั้นก็จ่ายไป 2,000 กว่าบาท สิ่งที่ว่านี่มันก็คือ blower air นะครับ มันเสีย หน้าตามันก็คือตัวนี้ นี่นะครับ เป็นตัวที่จะเป่าลมเย็นของแอร์เนี่ยมาให้เรานะครับ ออกทางช่องนี้ นี่ครับ ตรงช่องนี้ blower จะเป่าลมออกช่องนี้ ช่องนี้ สำหรับรถ Honda City นะครับ มันจะมี ปัญหาคือตรงนี้นะ blower เสียงมันจะดังแก๊ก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 เริ่มอาการเริ่มแรก เปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ แล้วพอเปิดติดมันก็ดังแก๊กแก๊กแก๊กหลังจากนั้นก็ค่อยๆเบาลงเบาลงแล้วก็ ไม่หมุนในที่สุดนะครับ ปัญหานี้แก้ได้ซื้ออะไรมา500กว่าบาทนะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้เองนี่อยู่ใต้เก๊ะตรงนี้ มันจะมี blower อยู่ตรงนี้ เราถอดออกได้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีแกะให้ดูนะครับ ใต้เก๊ะตรงนี้มันจะมี แผง นะครับ ที่ ปิดไอตัว blower อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีสลักอยู่ข้างหน้าข้างในตรงนี้3ตัวนะวิธีแกะก็ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร เอามือแหย่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย เห็นไหม นี่ครับสลัก3ตัว 1 2 3ตัวนี้ออกมาแล้ว ข้างในก็จะมีสลักอีก2ตัวมีขา2ตัวตรงนี้นะครับ อันนี้มันก็เกี่ยวไว้เฉยเราก็แค่ดึงออกมานะครับสองข้าง ดึงออกมา หลุดแล้ว นี่ blower ตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ มีน็อตอยู่3ตัว เครื่องมือนะฮะอีกอย่างหนึ่งนั่นคือไขควงนะฮะจริงๆมันเป็นหัวแฉกรูปดาวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช่องสำหรับใช้หัวแบนได้นะฮะ คือในการถอดเนี่ยเราควรจะใช้ ด้ามสั้นนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปแล้วมันจะติดนะถ้าด้ามยาวแล้วมันจะติด ตรงนี้มันถ้าเราด้ามสั้นมันก็ได้ทุกอันนะครับ เราต้องมาถอดสลัก ปลั๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีสลัก เนี่ยฮะสลักบีบเข้าแล้วก็ดึงออก เสร็จแล้วครับ ลงมาแล้วนะครับนี่อะไรเก่า อันนี้คืออะไรตัวเทียบรุ่นนะครับ ก็ราคา500กว่าๆนะฮะรวมค่าส่งแล้ว นะครับมันก็จะมีน็อตอยู่3ตัว1 2 3เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เข้าไปใส่แทน แล้วเวลาตอนที่ใส่คืนนะครับ คุณผู้ชมจะต้องเอาสลักไอ้2ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในรูให้ถูกนะครับ ช่องนี้ขานี้นะครับ ขาซ้ายขาขวานะครับ ใส่ให้มันเข้าล็อกเพราะว่าเวลา ขับรถไปมันจะได้ไม่หลุดออกนะครับ แล้ว คลิปตัวข้างหน้าสลัก3ตัวเนี่ย ก็ใส่ให้มันถูกช่องนะฮะ ถ้ามันไม่เข้าเราจะฝืนเราก็ต้องหา ช่องที่มันเข้าล็อกมันจะเข้าได้ง่าย ๆนะครับผม ใส่เข้าไปก่อนเลย2ขา นะครับ เข้าไปตรงๆเลย นะฮะ แล้วเราก็ใส่ตัวสลักข้างบนให้มันตรงช่องแค่นั้นเองครับ ง่ายๆ เรียบร้อยครับ เข้าเรียบร้อยแล้ว ขาข้างล่างก็ไม่มีปัญหานะครับ ตรงช่องตรงรูนะครับ เรียบร้อย เสร็จแค่นี้แหละครับผมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สังเกตดูนะครับที่ลมพัดมานะครับ แรงเลยนะครับเบอร์4ลองเบอร์3นะครับ โอ้โห ประหยัดไปเยอะ